ช่วงอาสาพาชิมนะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาชิมความอร่อยกันที่ krazy Drift Cafe นะฮะที่นี่เนี่ยนอกจากชิมความอร่อย เรามีชิมบรรยากาศด้วยที่สำคัญนะฮะมาชิมความสนุกกันฮะแต่ละโซนเนี่ยเขาบอกว่าสนุกมากๆนะฮะจนไม่อยากกลับบ้านเลย บรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมพร้อมกันเลยครับ เอาละครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่ในโซนคาเฟ่ของ krazy Drift and Cafe หทัยราษฎร์นะครับต้องบอกเลยโปร่งโล่งสบายแล้วก็โอ้โหยาวไปถึงข้างหลังเลยฮะที่สำคัญฮะผมอยู่กับทางผู้จัดการร้านนะครับพี่บอยสวัสดีครับพี่บอยครับพูดถึง krazy Drift and Cafe นอกจากมีอาหารอร่อยแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างว่าผมมองไปสุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะ
กิจกรรมของทางร้านมีหลายอย่างครับ
อืม ฮะ
มีโซนคาเฟ่โซน
ครับ
restaurant แล้วก็สนามรถ
ฮะ
drift แล้วก็สนามโกคาร์ทครับ
อ๋อ ซึ่งแต่ละโซนเนี่ยเดี๋ยวต้องขอไปชมสถานที่จริงด้วย
ได้ครับได้ครับได้ยินดี
อ่ะแต่ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าละลานตามากๆเลยครับเมนู signature ที่เพื่อนๆหรือว่าสายชิลเนี่ยเขามาแล้วจะต้องสั่งเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างครับ
ครับ ร้านเรามีเมนู signature หลากหลายชนิดนะครับเอาอย่างเช่นตัวอย่างเมนูแรกเลยครับนี่ปอเปี๊ยะ
ค่ะ
crazy ครับ
โอ้โหผมต้องชิมแล้วเพราะว่า crazy มากเลยปอเปี๊ยะเนี่ย <laughs> ขอจิ้มหน่อย
อ่า ปอเปี๊ยะ crazy อันนี้เหมาะสำหรับเด็กๆครับ
อืม
ทานเล่นก็ได้
อ่ะหุย หน้าตาเขาน่าทานนะพี่
ไส้ปอเปี๊ยะของเรานี่ ทำพิเศษ
โห ดูนุ่มมากเลยนะ อืม อื้อหือ
เป็นไงครับ
กรอบนะพี่
รสชาตินุ่มนวล
อืม น้องๆน่าจะชอบ
ครับใช่ครับเด็กๆชอบสั่งทานครับ
อืม อย่างเมนูถัดไป
หอยแมงภู่
ออกข้างหน้านี้เลยโอ้โห
อบชีส ใช่ครับตัวใหญ่ๆเลยครับ
ผมชอบมากชอบทุกจานเลยนะ <laughs> ดีไหม โอ้โหชีสที่นี่เขาจัดเต็มนะฮะ
อันนี้กินแบบนี้ไม่ได้นะครับทานแบบนี้ไม่ได้ต้องทานคู่กับน้ำจิ้ม
อ๋อ
ซีฟู้ดครับมันจะเพิ่มความอร่อยขึ้นมาครับพี่ได้ครับ
ครับพี่ ส่วนอย่างกิจกรรมต่างๆเนี่ยฮะพูดถึงกิจกรรมเนี่ย คือใครเล่นก็ได้ใช่ไหมฮะ
คือ
น้องๆเวลามาอย่างเงี้ยฮะ
ส่วนมากจะเป็น ครอบครัวหรือว่าเป็นแก๊งเพื่อน meeting กันอะไรเงี้ยมาเป็นกลุ่มใหญ่ๆก็ส่วนมากจะพาลูกๆหลานๆมาเล่นรถ
อ๋อ อืม
drift ครับโกคาร์ทเราก็เล่นได้ครับเพราะเรามีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่
อืม อืม
เด็ก10 ขวบขึ้นไป หรือว่า8-9 ขวบเราก็มีไซส์ขนาดรถให้เล่นครับ
อ๋อ อ๋อก็คือสมมุติว่ามาทานเสร็จแล้วก็ติดต่อพี่เลย
ใช่ครับก็เข้ามาซื้อบัตรได้เลยครับ
ว่า อืมแต่ที่สำคัญนะ ผมมองไปภายในโซนคาเฟ่เนี่ยเขามีพื้นที่ให้น้องๆเล่นด้วยเป็นโซน space แบบของเล่นต่างๆเออดีอ่ะ
ใช่ครับ ก็คือถ้าคุณพ่อคุณแม่พาลูกๆหลานๆมาเที่ยวที่นี่ก็คือปล่อยให้เล่นของเล่นเลยครับพ่อแม่ก็นั่งรับประทานอาหารไปแล้วก็ดูการขับโกคาร์ทขับรถ
อืม อืมอืม อืม
drift เลยครับ
อืมจานที่สองแล้วกับ ตัวหอย
ครับ
อะไรนะพี่
หอยแมงภู่นิวซีแลนด์อบชีส
หอยแมงภู่นิวซีแลนด์อบชีส
ครับผม
ชีสแน่นมากอร่อยด้วยเมื่อกี้
ตัวใหญ่ไหมครับ
ตัวใหญ่เต็มคำมากเลยพี่
<laughs>
อย่างเมนูถัดไปเลยครับ
เอาอันนี้ดีกว่าครับ
อันนี้ของไก่มือ
มีผัดกระเฉดครับ
มีผัดกระเฉด
ใส่กุ้ง ให้ชิมรสชาติกันครับ
อืม อืม รสชาติเขาเข้มข้นมากเลยพี่ ใช่เข้มข้นดีแล้วก็ กลมกล่อมอ่ะ
ครับผม
เมนูต่อไปเลยครับ
เมนูต่อไปอันนี้ดีกว่า
โอ้โห
ซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิวครับ
พี่ครับอย่างเมนูนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาคืออะไร
จุดเด่นของเขาคือ เราต้องเอาซี่โครงหมูเนี่ยไปอบ
โอ้
ใช้เวลาอบ ระยะเวลาหนึ่งครับใช้ก็นานพอสมควรเพื่อที่จะให้ เนื้อเนี่ยไม่ติดกระดูกครับ
ครับ
คือถ้าทานขึ้นมาคือเนื้อนี่หลุดออกจากกระดูกเลยลองชิม
อุ้ยโอ้ นี่เลยฮะ อืม กัดทีเดียวขาดเลยพี่
ขาดไหมครับในตัวซอสเป็นไงครับเป็นสูต
อืม เข้มข้น
รของทางร้านครับซอส
เข้มข้นจริงๆ อืม อืม
มีอีกหนึ่งเมนูครับก็คือที่
เมนู
ลูกค้ามาก็ต้องสั่งทุกโต๊ะครับต้มยำรวมมิตรน้ำข้นครับ
ข้างหน้าผมเลย
ใช่ครับ
ขอตัก
เข้มข้นเลยครับ
โห เนื้อเน้นๆถ้าพูดถึง
เนื้อเน้น
เมนูบนโต๊ะเนี่ยคือทุกคนมาต้องสั่งเลยนะถ้าไม่สั่งนี่คือเหมือนมาไม่ถึงเลยนะพี่
ๆใช่ครับต้องสั่ง ใช่ครับ
ปลาเขาสดมาก สดแล้วก็ ทานตอนที่แบบอุ่นๆร้อนๆเนี่ยได้ feel มากเลยครับ ตัวต้มยำรวมมิตรน้ำข้นเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าติดใจมากเพราะว่าชอบในความเข้มข้น ของรสเขาด้วยรสเขาก็อร่อยแล้วก็
ครับผม ครับ
มันถึงอกถึงใจอ่ะแล้วก็ในเรื่องของวัตถุดิบเนี่ยผมชอบในเรื่องของความสด
ครับ
แบบทานแล้วไม่คาวพี่
ครับผม
ก็ใครที่เป็นสายชอบแนวต้มยำเนี่ยต้องห้ามพลาดมาสั่งเลยนะครับคุณผู้ชมแต่ข้างหน้าผมเนี่ย
ครับผม
โอ้โหพูนจานเลยครับอันนี้คืออะไรครับ
signature เลยครับก็คือเป็นปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว
ปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว
ครับเราจะใช้ปลากระพงตัวใหญ่ๆเลยครับ
โอ้โห ใหญ่
น้ำซีอิ๊วของเราก็เป็นสูตรของทางร้าน
ใหญ่มาก อ๋อคือ กรรมวิธีการรังสรรค์เนี่ยเป็นสูตรของทางร้านเลย
ใช่ครับ
ตัวเริ่มเลยอ่ะ
ลองกินคู่กับน้ำซีอิ๊วด้วยครับมันจะเข้าเนื้อครับ
โอ้ ใครที่มาครั้งแรกแล้วสั่งเมนูนี้เนี่ยก็อย่างที่พี่เขาบอกเลยกับน้ำซีอิ๊วนะครับ
แล้วจะหอมสมุนไพร
ตัวพูนมากๆอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะฮะที่ตักมาก็คือ
ครับ
เมนูนี้เนี่ยเขาไม่มีหลบนะฮะเนื้อเขาโผล่มาเห็นๆเลยนะฮะเดี๋ยวชิมก่อนนะครับ
ครับ เนื้อแน่นๆ
มันแบบ อร่อยครับพี่ คุณผู้ชมอาจจะไม่เชื่อ ต้องมาแล้วลองสั่งเองแล้วก็
ครับ
มาถึงที่แล้วก็ชิมเองเลยนะฮะจะได้แบบผมพูดเรื่องจริงนะครับ
ครับผม
อย่างกิจกรรมต่อไปที่เราจะไปทำกัน ไปเล่นสนุกกันเป็นโซนอะไรบ้างครับพี่
เป็นโซนของสนามรถ drift และโกคาร์ทครับ
โอ้โหทาน
สนามรถ drift กับสนามโกคาร์ทแยกกันนะครับ
อ
ไม่ใช่สนามเดียวกัน
๋อแยกกัน
ใช่ครับ
ก็แล้วแต่จะชอบว่าจะเล่นอะไร
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยครับ โอ้โห หลังจากที่ชิมความอร่อยที่โซนคาเฟ่ไปแล้วเนี่ย ที่สำคัญเนี่ยมีโซน restaurant ด้วยต่อมานี่ก็คือเป็นโซนกิจกรรม
ครับผม ใช่ครับ
ที่วันนี้ผมจะมีโอกาสได้เล่นด้วย ได้ย่อยไปด้วย
ใช่
โอ้โห
ใช่ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าโซนอะไรครับ
สนามรถ drift ครับ
รถ drift
electric drift
อ๋อ คือที่เคยเห็น
drift สามล้อสามล้อครับสามล้อ
drift สามล้อก็คือไม่อันตราย
drift ครับ
เพราะว่ามีพี่ๆคอยดูใช่ไหมมี safety ด้วย
ไม่อันตรายครับมี safety ใช่ครับมีเด็กสนามคอยดูแลด้วยครับความปลอดภัย
โอ้ โซนถัดไปนี่คือเป็นสนามอะไรครับ
สนามโกคาร์ทครับ
สนามโกคาร์ทด้วย
ครับผมสนามโกคาร์ท
ใหญ่มาก
จะเป็นรถไฟฟ้าครับโกคาร์ทไฟฟ้า
อ๋อ ถ้าใครอยากจะมาที่ร้าน Crazy Cafe อย่างเงี้ยอาจจะมาทานพาครอบครัวมาเล่นกิจกรรมต่างๆ ที่แห่งนี้เนี่ย มาได้ยังไงแล้วก็เปิดปิดกี่โมงครับพี่
ก็คือสามารถเข้ามาดูในเพจร้านได้นะครับ Krazy Drift and Cafe หทัยราษฎร์เข้าไปในเพจร้านนะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็สามารถเข้ามาเรามีทั้งคาเฟ่โซน restaurant แล้วก็สนามรถ
อืม อืม
drift สนามโกคาร์ท
อืม อืม
ในโซนคาเฟ่นะครับเราจะเปิดบริการตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไป
อืม
และในส่วนของโซนของ restaurant แล้วก็สนามรถ
ครับ
drift เราก็จะเปิด 16 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
โอ้โห วันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณคุณบอยมากๆเต็มอิ่ม
ครับผม
อิ่มทั้งบรรยากาศ อิ่มทั้งความอร่อย และที่สำคัญเนี่ย เดี๋ยวอาจจะขอลาไปพร้อมๆ กับภาพกิจกรรมที่ผมจะอิ่มในเรื่องของความสนุกนะฮะ ทนไม่ไหวแล้ว
ได้ครับ
ขออนุญาตลากันตรงนี้นะฮะ ขอไปเล่นก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ